แต่วัวกลุ่มนี้ไม่ต้องใส่ดอกใส่ในกระมังมันก็มากินเอง
เกลือนะ
เกลือ
อ๋อ
ใส่ในกระมังก็ตั้งไว้ มันมากิน เคยกิน เคยให้กินนะครั้งหนึ่งอ่ะ
ครับผม
ซื้อในรถน่ะห้าสิบบาทใส่
เกลือเกลือที่เราย่างปลาน่ะเกลือ
เกลือ
เกลือทะเล
จ้าเกลือเม็ดใหญ่ๆหน่อย
อ่าอ่าอ่าครับผม
ใส่ในกระมังในครุอะไรมันตั้งไว้ มันก็มากินเอง
พอมันกินเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
มันก็กินน้ำดีแหละช่วงนั้นจ้ะ
กินน้ำดีอ๋อครับผม
มันกินหญ้าไม่ทันกันไง ก็ต้องแยกออก
อ๋อ
ต้องแยกออกให้มันอยู่ อันไหนมันกินหญ้าช้าก็แยกออกจะได้กินได้เยอะไง
อ๋อมีอย่างนั้นด้วย
จะได้จ้ะแบบนี้ก็ปล่อยมันธรรมชาติอยู่ด้วยกัน
ครับผมคือตอนที่ให้หญ้านี่จะต้องขังไว้อ๋อมันมันมีตัวแพ้ตัวชนะด้วย
จ้ะ แยก จ้ะต้องแยก จ้ะอันไหนมันกินเร็วมันก็แย่งกินหมดแล้วไอ้ไหนกินช้ามันก็ไม่ได้กิน
ครับผม สวัสดีครับผมที่นี่ที่ไหนครับป้า
บ้านดูจ้ะ
บ้านดู
บ้านดูหัวหน้าจ้ะ
ตำบล
ตำบลประดูอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์จ้ะ
คุณป้าชื่ออะไรครับ
นารีเล่าเลิศจ้ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับตอนนี้คุณป้าก็มาจากเลี้ยงวัวไล่ทุ่งนะผู้ชมครับไล่มาแล้วครับผมเป็นวัวพื้นบ้านของเรานะครับมาแล้วครับสวัสดีครับลุงมีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
เก้าตัวจ้ะ
เก้าตัวเป็นวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
พันอะไรพัน <laughs> ไทยพันกลาง
วัวพื้นบ้านเนาะ
พันเล็กพื้นบ้าน
อ๋อไปเลี้ยงที่ไหนมาครับป้า
เลี้ยงแถวบ้านสโนนั่นแหละแถวนี้
กี่กิโลครับนี่
โอ้โหกี่กิโล
<laughs> นับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วน
อ๋อ
เลี้ยวไปเลี้ยวมา
เลี้ยวไปเลี้ยวมา
<laughs>
ครับผมลงทุนกี่บาทครับวันนี้เลี้ยงวัว
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ลงทุน
จ้ะ
อืมเอาอะไรไปบ้างครับเลี้ยงวัวนี่
ก็พวกนมขนมนั่นแหละกลางวันกินกลางวัน
อ๋อ ครับผมวัวนั่งไหนเราก็นั่งนั้น
จ้ะ
ครับผมมีความสุขไหมครับกับการเลี้ยงวัวเนี่ย
ก็ ก็มีจ้ะ
ยังไงบ้างครับป้า
ก็พูดกับวัวแต่ละวัน <laughs> จ้า
พูดกับวัวแต่ละวัน ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
เอ้าเวลามันไปกับฝูงอื่นไงก็พูดด่ามันด้วย <laughs> มันก็รู้แหละ
มันฟังรู้เรื่อง อย่างเช่นมันไปกับฝูงอื่นนี่พูดว่ายังไง
พูดว่าจะไปชนกันอย่างนั้นงี้มันก็ออกมาไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยถ้าไปเล่นกับฝูงอื่นเรียกมันมันก็มานะมันก็เดินมาเองนะ
อ๋อ พูดว่ายังไงครับป้า
มามาอย่าไปกับเขาเนี่ยไอ้ตัวขาวเล็กๆเนี่ย
อ๋อ ครับผม
จ้ะ
เห็นมีอะไรสีขาวๆอยู่ในคอวัวคืออะไรครับป้านั่น
มันเป็นผ้านั่นแหละทำเป็นคล้องคอมันไง
ผ้า ถ้า
คองเวลามันคลอดลูกออกมาก็เอาผ้าเอา อันไปพันคอมันไว้
ทำไมต้องพันครับ
ก็พันไปเฉยๆนั่นแหละ <laughs>
อ๋อพันไว้เฉยๆเวลาวัวมาถึงคอกนี้ต้องให้กินอะไรไหมครับ
ไม่ได้ให้กิน
ไม่ได้ให้กิน
จ้ะ
อ๋อ ก็
ตอนเช้าก็เอาไปผูกไว้แต่เช้า
ออกจากคอกวัวกี่โมงครับ
แล้วก็คอก แล้วแต่ถ้าจับมาจากสวนพริกสวนยางก็มาตอนไหนก็ฟ้าสว่างมันก็เอาไปผูกไว้เลย
อืม
แล้วก็กลับมาทำกับข้าวกินแล้วก็ไปเลี้ยง
ครับผม
ไปปล่อย
ครับผม วัวสายพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายไหม
เลี้ยงง่ายจ้ะ
ง่ายยังไงบ้างครับ
มันก็ง่ายมันก็ไม่ค่อยเจ็บป่วยเท่าไหร่หรอกเนี่ย
อืม
มันก็แข็งแรงของมันดี
ครับผมให้กินอะไรบ้างครับวัวที่นี่
ก็กิน ช่วงฤดูแล้งเนี่ยก็ปล่อยกินธรรมชาตินะ
ครับผม
ช่วงนั้นก็เกี่ยวหญ้าให้มันกินน่ะช่วงไว้ในคอกน่ะ
อ๋อ ไว้ในคอกใช่ไหมครับได้ปลูกหญ้าปลูกอะไรไหมครับ
จ้ะ ไม่ได้ปลูกจ้ะ
เป็นหญ้าธรรมชาติจริงๆหญ้าตามทุ่งนาเนาะ
จ้ะ ตามทุ่งนาจ้ะ
ครับผม ป้าครับตอนนี้วัวราคาถูกมากเลย
จ้ะ
ได้ขายบ้างแล้วหรือยังครับ
ได้ขายไปตัวหนึ่ง
ขนาดไหน
ปีกว่าๆเจ็ดพันเอง
ปีกว่าๆ
จ้ะ
ใหญ่เท่านี้ไหม
โอ้ไม่เท่าหรอกมัน
ไม่เท่า
อันนี้มันสองปีแล้ว
ครับผม
ตัวดำ
ได้เจ็ดพันบาท
จ้ะ
คุ้มไหม
ก็มันก็ไม่คุ้มหรอก <laughs> ปีกว่า ได้เจ็ดพัน
อ๋อ ครับผม
ไม่มีเงินใช้ก็ขาย
อ๋อราคาค่อนข้างถูกเลยเนาะ
จ้ะมันถูกแต่ก็ไม่มีเงินใช้ก็เอาเก็บไว้ไม่ได้
ครับผม แล้ววัวของคุณป้านี่ผสมพันธุ์ยังไงครับ
ธรรมชาติแหละเวลาไปเลี้ยงฝูงใครเขามีวัวตัวผู้ก็มาเวลามันขึ้นน่ะจ้ะ
ขึ้นอ๋อ
มันก็มาผสมกันเอง
ครับผมเน้นผสมธรรมชาติ
จ้ะถ้าอันไหนว่าอยากได้ตัวใหญ่ๆหน่อยก็ จ้างเขามา
จ้างผสมหลอด
จ้ะ
อ๋อแต่หลักๆแล้วก็คือผสมธรรมชาติ
จ้ะ
ข้อดีของการผสมธรรมชาตินี่มีข้อดีอะไรบ้างครับ
ไม่ได้เสียตังค์ <laughs> จ้ะ
อ๋อไม่ได้เสียตังค์ แล้ววัวใหญ่เท่ากันไหมหรือว่ายังไง
แล้วแต่ มันจะออกมาบางทีก็เมียตัวเมียมันก็มันไม่ค่อยใหญ่ไงตัวผู้มันจะใหญ่กว่า
ครับผมอ๋อ
จ้ะถ้ามันออกมาถ้าตัวผู้ตัวนี่แบบนี้ออกมาเดือนสองเดือนมันก็ใหญ่ตัวเมียมันค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอก
อ๋อ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะ
จ้ะนี่
ตัวไหนครับ
แม่สามหมื่น
อ๋อไอตัวเขา
เขายาวๆนะ
หักครึ่งหนึ่งนี่ใช่ไหม
จ้ะ
มันให้ลูกมากี่ตัวแล้วครับนี่
สิบแล้วเป็นสิบ
สิบตัวแล้ว เงินสามหมื่นบาท
จ้ะ
คุ้มไหมครับนี่
ก็คุ้มแหละก็วัวมันเยอะแล้วนี่
อ๋อเริ่มต้นก็คือวัวพื้น
ขายไป สามสี่ห้าห้าตัวแล้ว
อืม เริ่มต้นก็คือวัวพื้นบ้านเลย
จ้ะ
ครับผม
วัวพื้นบ้านช่วงนั้นราคามันแพงซื้อมาสามหมื่นื
ครับผม อ ม
ขี้มันใส่ข้าวใส่ พริกสวนพริกสวนยางได้ขี้วัวขี้ควาย
อืม
นู่นกองเต็ม ก็มีประโยชน์หลายอย่างแหละวัว
คือ ครับผมคือไม่ได้มองที่การขาย
จ้ะ จ้ะ
ใช้ประโยชน์ของขี้วัว
ก็ จ้ะ
อืม
ใส่นาข้าวใส่อะไรก็ได้
ใส่ทุกอย่างเลยพริกก็ใส่
จ้ะ พริกสวนยางก็ใส่
สวนยางก็ใส่นาข้าวก็ใส่
จ้ะ จ้ะ
เฮ้ยอย่างนี้ถ้าเกิดว่า
ช่วงนี้ก็ เวลามันเป็นพงนี้ก็ เอาไว้ใส่พริกส่วนพริกปลูกพริกด้วยไงผสมผสานกันไปกับเลี้ยงวัว
ครับผม อืมแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มองที่ว่าจะขายวัวอย่างเดียวอยู่ได้เนาะ
จ้ะ อยู่ได้
อืม
ก็ปลูกพริกช่วงนี้ก็ปลูกพริกแล้วก็เอาขี้ไปใส่สวนพริก
ได้ใช้เคมีบ้างไหมครับ
พริกใส่เหมือนกันแหละ
แต่ไม่เยอะเท่าไหร่
จ้ะ
อ๋อ
ก็ใส่เหมือนกันไง
ครับผมทำไมถึงเริ่มต้นเลี้ยงวัวพื้นบ้านครับป้า
ก็ไม่มีอะไรทำก็เลี้ยงวัวไปอย่างนั้นแหละ
ไม่ทำไมถึงเริ่มต้นเลี้ยงสายพันธุ์นี้
สายสายพันธุ์นี้มันเลี้ยงง่ายไงปีละลูกไง
ครับผม
มันออกลูกปีละลูก
อืมเคยมองอยากจะเลี้ยงสายพันธุ์อื่นไหมครับ
เคยเลี้ยงแบบนี้แล้วก็เลี้ยงแบบนี้แหละตัวใหญ่มันไม่ค่อยกินสายพันธุ์ตัวสูงๆอ่ะสายพันธุ์นั้นมันไม่ค่อยกินหญ้ามันกินแต่ต้นไม้ต้นอะไรมันเดินเร็ว
อ๋อ ครับผม
แต่สายพันธุ์นี้มันจะอยู่กินหญ้าตามธรรมชาติมันไม่ค่อยเดินเร็วไง
อ๋อ ครับผม อันนี้เท่าที่สังเกตเลยเนาะอ๋อครับผมแล้วได้ให้กินพวกหัวอาหารรำบ้างไหมครับ
จ้า ถ้าถ้ามีก็ให้กินแล้วถ้ามีเงินซื้อ
อ๋อ
<laughs> พวกรำ
ครับผม
จ้ะ รำอ่อนกระสอบละร้อย
ครับผม เห็นป้าทำคอกวัวเป็นล็อกๆเลยเนาะ
ช่วงนั้นมันมันกินหญ้าไม่ทันกันไงก็ต้องแยกออก
อ๋อ
ต้องแยกออกให้มันอยู่อันไหนมันกินหญ้าช้าก็แยกออกจะได้กินได้เยอะไง
อ๋อมีอย่างนั้นด้วย
จะได้จ้า แบบนี้ก็ปล่อยมัน ธรรมชาติอยู่ด้วยกัน
ครับผมคือตอนที่ให้หญ้านี่จะต้องขังไว้อ๋อมันมันมีตัวแพ้ตัวชนะด้วย
จ้า แยก จ้าต้องแยก จ้าอันไหนมันกินเร็วมันก็แย่งกินหมดแล้วไอ้ไหนกินช้ามันก็ไม่ได้กินแล้ว
ครับผม จัดการดีนะป้าเนาะ
จ้า
มีล็อกมีอะไรให้มันเนาะครับผมภูมิใจมากไหมครับกับการเลี้ยงวัวเนี่ย
ก็ภูมิใจแหละก็ไปเลี้ยงอย่างนี้แหละทุกวัน พอได้ซื้อของกิน
อืม
<laughs> เวลาไม่มีเงินใช้ก็ขายมันไปปีละตัวสองตัวอย่างเงี้ย
ครับผมเป็นความสุขของป้าเนาะ
จ้า
ครับผมเห็นมีฟางในรังอาหารด้วย
ฟางมันเวลามีก็ให้กินไม่มีก็แล้วแต่
ตอนเย็นต้องใส่ฟางไหม
นานๆจะใส่ที
อ๋อ คือให้เน้นกินข้างนอกให้อิ่ม
จ้ากิน
ครับผม
จ้าถ้าอิ่มแล้ว
เราจะรู้ได้ไงว่าวัวไปกินข้างนอกแล้วมันอิ่มมันถึงจะกลับบ้าน
ท้องมันป่องไง ก็ดูท้องมันสิท้องมันป่องทุกตัว
อ๋อ
<laughs> ดูตรงท้อง
ครับผม ดูตรงท้องเลยป้าเนาะ
จ้า จ้าดูตรงท้อง
เนี่ย ทางทางซ้ายนี้เนาะ
จ้าทางซ้ายนี่ทางหญ้าทางนู้นฝั่งน้ำ
กระเพาะ อ๋อมีอย่างนั้นด้วย
<laughs> สังเกตดูอย่างนี้แหละ
อ๋อใครบอกมาว่าเป็นซ้ายเป็นหญ้าขวาเป็นน้ำ
ไม่ก็เลี้ยงวัวแล้วก็สังเกตดูเองไงสังเกตดู
สังเกตดูเองไม่มีคนบอก
จ้า จ้ามันกินน้ำมันเวลา ตอนเช้ามันมันจะเหมือนกันไงตอนเช้าอ่ะท้องมันจะแฟบเหมือนกันไง
ครับผม อ่า
แต่เวลามันกินหญ้าแล้วก็ไปกินน้ำฝั่งนี้มันจะป่องนิดนึงเพราะว่าน้ำฝั่งนี้จะป่องเยอะตอนเย็นอ่ะเพราะว่ามันกินหญ้า
ครับผม เพราะ อ๋อเพราะ อ๋อ
จ้ะ
เมื่อไหร่ที่ตึงแสดงว่าอิ่ม
จ้ะ
อ๋อ โอ้เยี่ยมเลย
<laughs> สังเกตดูอย่างนี้แหละ
ครับผมแล้วเวลาวัวไม่สบายสังเกตยังไงบ้างครับ
มัน ถ้าไม่สบายมันไม่ค่อยกินหญ้าไงมันซึม
อืม
มันจะซึม
ครับผม
จ้ะ ทำช่วงเขาเป็นตุ่มตรงนั้นน่ะช่วงเป็นตุ่มช่วงนั้นก็ต้องสังเกตดูไง ว่า
ช่วงเป็น lumpy skin อ่ะอ๋อ
จ้ะ มันเป็นตุ่มตื่นมา ตอนเช้าอ่ะตื่นมาต้องดูคอกวัวกันนะ
ทำไมครับป้า
กลัวมันเป็นนู่นเป็นนี่
อ๋อคือเจ้าของลืมตามานี่มาดูคอกวัวก่อน
<laughs> จะ จะไปข้างนอกน่ะกลางคืนหรือไฟต้องเอาไฟฉายมาส่องดู
ครับผม
จ้ะ
ทำไมต้องใส่ใจขนาดนั้นครับป้า
ไม่กลมเป็นนู่นเป็นนี่ไง
อืม
เพราะว่าวัวมันหลายตัว
ครับผม
กลมมันชนกันหรือว่าบางตัวก็มันจะคลอดลูกไงตัวนั้นน่ะนั่น
ตัวไหนครับคุณป้า
นู่นตัวนู่นเห็นมัน
อ๋อ
นมมันตึงๆอ่ะ
ครับผมเห็นคุณป้ามัดวัวต่ำมากเลยนะ
จ้ะ
ทำไมมัดต่ำจังเลย
กลัววัวมันอันนั้น พันกันไง
อืม
พันขาพันอันนั้นจ้ะ
มัดทุกตัวไหมครับหรือว่าไง
มัดตัวที่มันชนกันน่ะอันนี้มัน
อ๋อ
ดู
ตัวเจ้าภาพเนาะ
<laughs> เจ้าภาพ
<laughs> อยู่มานาน
มันชนลูกจ้ะ
ครับผม อันนี้เป็นฟางของปีนี้เลย
จ้ะ
วัวกี่ตัวนะครับป้า
เก้า
เก้าตัว ฟาง
ฟางสองร้อยก้อน
พอไหม
ไม่พอหรอกแต่ว่าก็กินอย่างประหยัด
กินอย่างประหยัดทำยังไงก็กินอย่างประหยัดเนี่ย
วันไหนวันไหนกินหญ้าเยอะก็ให้มันฟางมันน้อยๆไง
อ๋อ
กินอย่างประหยัด
ครับผมถ้าวันไหน
ถ้าอันไหนเกี่ยวหญ้าได้เยอะ
ครับผม
ช่วงเกี่ยวหญ้าไงช่วงนี้ไม่ค่อยให้กินหรอก
อืม ครับผม
กลัวฟางหมดก่อน
ครับผมแสดงว่า
แต่ให้กินในทุ่งนา
พยายามที่จะให้กินข้างนอกก่อนเนาะ
จ้ะ
แล้วค่อยมากินข้างในเนาะ
จ้ะ
ครับผมแล้วได้ใส่เกลือในน้ำให้กินบ้างไหมครับ
ไม่เคยใส่
อืมลองใส่ดูนะ วัวจะกิน
กินน้ำดี
กินน้ำดีกินหญ้าดีครับผม
แต่วัว กลุ่มนี้ไม่ต้องใส่ดอกใส่ในกระมังมันก็มากินเอง
เกลือนะ
เกลือ
อ๋อ
ใส่ในกระมังก็ตั้งไว้ มันมากินเคยกินเคยให้กินนะครั้งหนึ่งอ่ะ
ครับผม
ซื้อในรถน่ะห้าสิบบาทใส่
เกลือเกลือที่เราย่างปลาน่ะเกลือ
เกลือก้อน เกลือ
เกลือทะเล
จ้ะเกลือเม็ดใหญ่ๆหน่อยอ่ะ
อ่าอ่าอ่าครับผม
ใส่ในกระมังในครุอะไรมันตั้งไว้มันก็มากินเอง
พอมันกินเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
มันก็กินน้ำดีแหละช่วงนั้นจ้ะ
กินน้ำดีอ๋อครับผม
ไม่ค่อยได้ใส่ใจอันนั้นหรอกช่วงนี้ปล่อยมันไป
อ๋อ อ๋อครับ
ตามธรรมชาติ
ครับผมอันนี้เขาเรียกเลี้ยงแบบธรรมชาติจริง
จ้ะ กลางคืนก็จะเปิดไฟให้มันไฟ
ๆอืมช่วยได้ไหมไฟไล่ยุงนี่
ไม่รู้ช่วยได้ไม่ได้มันก็สว่าง <laughs> ขอให้สว่างก็พอ
<laughs> ครับผมเน้นสว่างเนาะ
จ้ะ
โอ้เนี่ยผู้ชมครับ
ไฟ เน้นให้สว่างก็พอ
ครับผม
ได้ เป็นสิบแล้ว
กำไร
จ้ะ
ครับผม
ขายทุกปีทุกปี
หลายๆคนเขาบอกว่าเลี้ยงวัวขาดทุน
มันก็ไม่ขาดนะแต่ว่าถ้าใครเขาไม่มีเวลาเขาก็ขาดทุนนั่นแหละเพราะว่าเขาวัวมันถูกไงแต่เราไม่มีเวลามีมีงานทำก็เลี้ยงวัวไปอย่างนั้นแหละ
อืม ครับผม ก็คือถ้าเกิดว่า
อาชีพเสริม <laughs> จ้ะ
อาชีพเสริมเนาะแต่บางคนนี่ใช้เงินเลี้ยงเนาะ
จ้ะ
ของป้าใช้ใช้แรงเนาะ
ใช้แรง
ครับผม ต่างกันเนาะ
จ้ะ
ครับผม สุดท้ายนะครับ อยากให้คุณป้าฝากข้อคิดดีๆ ถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
ไม่ช่วงนี้ก็น่าซื้อแหละเพราะว่าวัวมันถูกไงวัวตัวละห้าหกพันเจ็ดพันอย่างนี้
อืม ครับผม
พอซื้อไปเลี้ยงให้มันออกลูก
ครับผม
เวลาใช้หนี้ใช้อะไรก็พอได้ขายใช้หนี้แหละ
ครับผม
จ้ะ เวลาค่ามันขึ้นไงตัวละสองสามหมื่น
ครับผม โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชม เจอกันข้อหน้าครับ สวัสดีครับ